ไพ่10ไม้เท้าเป็นไพ่ของคนที่แบกภาระทั้งเรื่องงานและครอบครัว หนักเหนื่อยทั้งกายและใจ นิสัยมีความพยายามมาก มีความรับผิดชอบสูง บ้างาน ชอบไปแบกภาระของคนอื่น ด้านการงานนะ ทำงานหนักเกินตัว แบกภาระรับผิดชอบในหน้าที่ การงานมาก โอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ ภาระความรับผิดชอบจะมากขึ้น เจ้านายไม่รัก เป็นการหลอกใช้มากกว่า ด้านการเงิน เงินไม่คล่องตัวอาจจะมีภาระเพิ่มขึ้นนะคะ เงินที่ได้มาจากการทำงานที่หนักเหนื่อย ด้านความรัก รักเขามาก เหมือนถูกเขา เหมือนเป็นหนี้เขาอ่ะ เป็นความรักที่ต้องแบกภาระไว้ทุกอย่าง การทำนายจร มีความกังวลเรื่องการเงิน มีพันธะ ขาดอิสรภาพ ขาดความเป็นตัวของตัวเอง ทำงานหนัก ทำงานเก่ง บริหารงานไม่เป็นทำให้เหนื่อย ต้องแบกภาระของคนอื่น แล้วก็ ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะ ไพ่10ไม้เท้าอ่ะ เป็นไพ่ใหญ่ หมายถึงว่าถ้าเกิดเราทำงานเราก็จะทำงานในกลุ่มที่เป็นโรงบริษัทใหญ่ๆ หรือว่าถ้าเกิดทำราชการก็เป็นพวกกรมกระทรวงพวกนี้นะคะ เป็นไพ่ของคนเก่งนะ จริงๆ จริงๆแล้วเป็นไพ่ของคนเก่งนะคะ ทำงานนี่ก็คือมีโอกาสที่ขยับขยายบริษัทใหญ่ได้ แล้วก็เป็นพวกโกดัง ขยันทำงานเยอะ เครือข่ายบริษัทแม่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเหมือนว่ามันรับภาระหรือแบกงานเอาไว้เยอะๆอะค่ะ มันก็หมายถึงว่าเป็นการขยับขยายได้